แต่วันนี้มา renovate หมดเงินเปลี่ยนยางสี่เส้น สามหมื่น กว่าบาท จบเลยทำจนศูนย์มินิร้องเฮ้ย มึงไปซื้อรถใหม่ขับเฮ้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ในช่วงโหนก renovate วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูแนวทางการ renovate นะครับมินิ เอฟ ห้าสิบสี่ Clubman เจ ซี ดับเบิลยู ต้องบอกก่อนว่าน้องผมคนนี้นะฮะเป็นเด็กสุดโต่งมาก่อน ก็คือมันเคยทำรถนะครับ stage สอง stage สามทำจนศูนย์มินิร้องเฮ้ยเพราะอะไรนะฮะเพราะน้องคนนี้นะครับทำรถเครื่องพังคันแรกในประเทศไทยการที่มันพังเนี่ยแหละนะฮะมันก็ซื้อเครื่องใหม่มาบนรถเครื่องคันนี้เลยนะฮะเด็กคนนี้ก็เป็นเจ้าของรถ เอ็ม สอง คันนี้ซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อโหบ้านเนี้ยสุดทุกกรัมนะครับน้องมันก็เป็นคนหนึ่งที่รักรถแหละนะครับทำจน รู้ว่ารถมินิมันทำอะไรได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้ น้องคนนี้หมดเงินกับการทำรถคันนี้ ผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบเกือบสองล้าน นะครับบนคอนเซปต์ซื้อเครื่องใหม่ เอาลูกทำลูกฟอสทำลูกก้านข้อหมดอะ แต่ปัจจุบันจะบอกเพื่อนๆว่าไอ้รถรุ่นเนี้ยต่อให้ทำสุด แม่งก็ยังจะพัง ลูกฟอส พังขาดเกิดขึ้นที่มินินะเว้ยซึ่งจะบอกว่ามันไม่ได้ผิด อะไรนะคนเรามันต้องเรียนรู้ว่ารถมันไปได้หรือเปล่าผมเคยบอกมาหลายรอบแล้วว่าถ้ามึงจะทำไป stage สอง stage สามบนมินิอ่ะมึงไปซื้อรถใหม่ขับเฮ้อ เพราะผมก็มีโอกาสรู้กับ tuning หลายๆคนที่ทำรถมินิแล้วมันก็บอกรถเดิมกูยังไม่รอดเลย มึงใส่ไปเต็มๆมันก็ไม่รอดอยู่ดีอันนี้เราแชร์กันนะครับเป็นประสบการณ์ว่าการจะทำรถก็ต้องรู้ limit ของรถด้วยเพราะแต่ก่อนรถคันนี้ทรงแม่งแบบเนี้ย นะครับแม็กครบสิบเก้า ล้อตัวเดิมแต่ในครั้งนี้เราจะเห็นรถคันนี้มันแปลกตาไปแต่ผมจะบอกว่าไอ้คำว่าแปลกตาเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่ผมนำช่วง โหนก renovate ขึ้นมาเนี่ย คือผมอยากเปรียบเทียบคำว่า renovate ก็คือการ renovate บ้าน ผมรู้สึกว่าบ้านน่ะที่ดี ก็คือบ้านที่คนสร้างบ้านรู้ว่าเจ้าของบ้านไม่ต้องการอะไร บนคอนเซปต์ที่เขาต้องอยู่แล้วเขาสบายใจ เขาอยู่แล้วมันเหมาะกับพฤติกรรมการใช้งานเขา มันก็ไม่ได้ต่างกับการ renovate รถที่วันนี้ ลูกค้ามีความเปลี่ยนไปจากอายุที่มันมากขึ้น และตัวผมเองหน้าที่ก็คือทำรถคันนี้ให้มันตรงกับคอนเซปต์บนอายุที่เขาเพิ่มขึ้นให้เราทำให้รู้ว่าเฮ้ยการ renovate บ้านกับการ renovate รถเนี่ยมันทำให้ตัวเจ้าของรถอะรู้ว่าวันนี้เราสามารถ ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือเปล่า อย่าลืมนะครับทุกคนอายุเรามากขึ้นทุกวันนะเว้ยแต่ความต้องการเราก็เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกันมันก็มาพร้อมกับสุขภาพการจะเอารถมาทำกับผมหรือในช่วง renovate เนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต ทั้งคุณก็ต้องรู้ว่าตัวภรรยาคุณหรือที่บ้านคุณต้องการอะไร ความสุขไม่ใช่แค่ตัวคนเดียว ความสุขมันอาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัว ที่อยู่ด้วยกันด้วย ให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วย ชีวิตมันจะมีความสุขมากกว่า เราแม่งเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด นี่คือแนวทางการแต่งรถในช่องโหนกรีโนเวทฉะนั้นก็อยากจะแชร์กับทุกคนแบบนี้ว่า ใครจะมีรถเก่า ใครจะมีรถใหม่ บนงบเท่าไหร่มาลองคุยกันก่อน ผมไม่ได้มองว่างบเป็นตัวตั้งนะ ในช่อง renovate ของผมอ่ะมันอาจจะ เอามาแก้รถเก่าลูกค้า บนคอนเซปต์ในความต้องการในยุคปัจจุบันที่เขาต้องการ บางคันเราอาจจะต้องรื้อซ่อมแก้ คันนี้ น้องมันเคยสุดมาก่อน ใส่ยางตรงสเปค ทุกอย่างตรงสเปค วันนี้เรา over spec ทุกอย่าง บนคอนเซปต์ต้องการใช้คันนี้ในการเดินทางลูดลูกระนาดได้ รถไม่เตี้ยจนเกินไป คันนี้เราขี้โกงในการใส่ยางหนาครับทุกคน เลยทำให้รถคันนี้มันสามารถได้ทรงที่ดี ขับขี่ง่ายใช้งานได้ อย่างที่ผมบอกแหละว่ารถคันนี้เขาทำสุดมาก่อนน็อตคันนี้ก็เป็นน็อตฟอร์ดล้อคันนี้ก็เป็นล้อฟอร์ดลูกสูบรถคันนี้แม่งก็เป็นสูบฟอร์ดก้านฟอร์ดมันฟอร์ดทุกอย่าง คือมันไม่มีอะไรจะธรรมดา แต่วันนี้ไอ้คำว่าไม่ธรรมดาคือกลับมาทำแบบปกติ รถคันนี้แต่ก่อนทำ downpipe แต่ก่อนทำ stage สามตอนนี้กลับสู่ manual ก็คือขึ้นสูงสุดกลับสู่สามัญ แต่กลับสู่สามัญคือจะไม่ขายเอารถไว้ service เอาไว้เป็นรถใช้งานสำรอง เราก็เลยจะบอกว่าการ renovate รถน่ะ เราลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรนะ เปลี่ยนยางสี่เส้นจบเลย ที่เหลือโยนโปรเจกต์ให้ผมมาแก้ น้องบอกพี่อะไรพี่หนก พี่หนกรู้อยู่แล้วว่าผมต้องการอะไร ก็นี่แหละ มันคือความเข้าใจที่เราจะบอกว่ารถมินิถ้าเปิดใจแม่งก็ทำให้นุ่มได้ เพราะลูกผมได้มีโอกาสพาลูกค้าหลายๆคนที่ขับมินิมาลองคันนี้ทุกคนแบบเฮ้ย ทำไมมินิมันนุ่มเหมือนรถเก๋งทั่วไปได้วะ มันคือการที่ต้องใส่ น็อตเบาของเบา ล้อฟอสน็อตฟอสและเปลี่ยนสเปคให้มันตรง คันนี้ใส่ เค ดับเบิลยู วี สาม เหมือนเดิมนะ บนสเปคที่โช้คไม่ได้ over spec ด้วยนะ แต่หน้าที่ผมคือผมต้องปล้ำสิ่งที่เขาโยนงานกลับมาหาผมว่า พี่โหนกทำได้ปะล่ะ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ที่นี่ แต่เราอยากจะทำให้ได้บนคำว่ามันขับดีด้วย มันเลยเป็นคอนเซปต์ที่เราจะบอกว่า อายุเรามากขึ้น ความชอบเราก็เปลี่ยนไป แต่การทำงานเราคือมันโยนโจทย์พวกนี้ลงมาใส่ผม ที่ผมแม่งต้องเป็นคน custom รถตามที่มันต้องการ ซึ่งผมจะบอกว่าลูกค้าทุกคนอ่ะ ได้อภิสิทธิ์เหล่านี้ที่ร้าน P สองพันสิบสามนะ ไม่ได้แปลว่าน้องคนนี้ได้คนเดียว เราจะบอกว่าผมทำให้ทุกคัน แต่ขอว่าเวลาทำอ่ะ ขอเวลา ขอเวลาในการมานั่งปรับมานั่งจูน เพราะว่ารถทุกคันอ่ะทุกคน ไอสิ่งที่คนพูดมาทั้งหมด น้องมันให้เวลาผมอาทิตย์หนึ่งในการทำรถพวกนี้ซึ่งผมต้องการเวลา ไอช่อง renovate เนี่ยต้องการเรื่องเวลา เพราะเราต้องกลับแก้กันเยอะ เพราะเวลา ลูกค้าต้องการเยอะ กับสิ่งที่มันยาก มันต้องใช้เวลาในการทำรถ renovate มันอาจจะต้องเป็นการค่อยๆคุย ค่อยๆทำค่อยๆเซ็ตเพราะการปรับเซ็ตโช้คผมจะบอกทุกคนแบบนี้ วันนี้ผมทำมินิวันนี้เสร็จ มันไม่ได้แปลว่าเสร็จวันเดียว มันพรุ่งนี้ผมก็ต้องตื่นมาขับมาปรับต่อ มันคือความละเอียดที่เราจะมอบให้ในรถแต่ละคัน ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกลูกค้าในช่วงอยากเอารถมา renovate คืออาจจะต้องมีเวลากันหน่อย มันพอมันมีเวลามันก็จะเกิดการเอาใจใส่ มันจะเกิดการ challenge ระหว่างตัวผมกับช่างผมและทีมงานผมว่า เขามีเวลาให้มึงอ่ะมึงต้องทำให้จบ อารมณ์ประมาณนั้น แต่วันนี้มา renovate หมดเงินเปลี่ยนยางสี่เส้นสามหมื่นกว่าบาทจบเลย ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าทุนเดิมมันเป็นยังไงแต่คันนี้เราควบคุมทุนเดิมมาตั้งแต่วันแรก จนวันนี้แค่พฤติกรรมเปลี่ยนการปรับเซตเปลี่ยนทุกอย่างก็จบเพียงการเปลี่ยนยางเพียงแค่สี่เส้นฉะนั้นจะบอกว่าช่อง renovate ไม่ได้บอกว่าต้องมาทำรถเป็นแสนๆแต่คอนเซปต์ทุนเดิมมันมีเท่าไหร่เราก็ต้องไปจากทุนเดิมให้ได้มากเท่านั้นคันนี้ก่อนหน้านี้เขาซื้อมาหมดแล้ววันนี้แค่เปลี่ยนยางเซ็ตโช้คจบเลยจริงๆถ้าเขาไม่ต้องการให้ยางรถเตี้ยใส่ยางเบอร์เดิมอย่างที่ผมบอกแหละปัญหาคือยางมันเปลี่ยนสเปค มันก็แค่มานั่งนวดมานั่งปรับให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง นะครับซึ่งต้องบอกว่าร้านเราอ่ะไอการปรับเซ็ตโช้คฟรีเนี่ยเรามอบให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณจะใช้บริการร้านเคยซื้อโช้คร้านเราอ่ะเราปรับเซ็ตให้ฟรีถ้าโช้คคันนั้นยังอยู่ในรถการทำรถก็ ประมาณนี้แหละทุกคน มันก็ความพฤติกรรมเปลี่ยนอายุเปลี่ยนความชอบก็เปลี่ยนคนที่อยากมาใช้บริการที่ร้าน P สองพันสิบสามนะครับไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นอะไรนะครับลองเปิดใจดูช่องนี้นะครับในช่วงช่องโหนก Renovate เนี่ยตั้งใจให้ทุกคนเอารถเข้ามาลองนะครับเราจะบอกว่าคุณจะทำรถที่ไหนทำยังไงทุกอย่างสามารถ renovate ได้หมด แต่ว่าบนคอนเซปต์ที่ความต้องการเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับก็ใครชอบช่วงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โหน่งปี สองพันสิบสามด้วยนะครับสวัสดีครับ